งามเลยดิ
ธรรมดานี่
โอ้กินทองไหมดู
เจอเออเจออาณา นี่ยัง
ปลาเสด็จ
ปลาสลิดให้เรียกแล้ว
<laughs> ทำงานนะ
ทำงานแล้ว
โอ้
ขักบอขักบอ
โอ้ออดออดยังออดออดอยู่เลย
ออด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 นี่
ทางแล้วนี่ บรรยากาศเนาะโอ้นี่นี่เป็นตึกเบ็ด คักคักคัก มาแล้วมาแล้วมานี่นะเจอได้คนอ่ะ
เอาเห็นแล้ววะเห็นแล้ววะ
โอ้
โอ้สองโลพอได้เนาะ
โลสองโลนี่
ธรรมดานี่เบิ่งโลแล้วนี่
ซุปเปอร์บิ๊กซุปเปอร์บิ๊ก
โอ้บ่เสียเที่ยวได้นี่
เจอเบ็ดเอาใส่อยู่มาเลย
เสียเจอปลาเข็งแล้วเจอปลาเข็ง
โอ้เจอปลาเค็งแล้ว
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเนาะ
อืมสุดยอดสุดยอด
งัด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 เบิ้ง
งัดแล้วถือว่ามาแล้ว จะได้ได้งัดอีกนี่
ไปเด้ เอากระซังมาใส่
กระสังกระสังกระสังเอาตักกระสังข้างในไหม
เฮ้ย นี่ดิ
เออใส่กระสังในไหม
เต็มสร้างเลยเนาะ
อืม
สุดยอดเลยเนาะ
อืม
ซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะนี่
เจอของแท้
เจอของแท้อยู่เลย
เอายังงูออกได้มีอันต้องมีอันหัก
นี่นะ
มีบ่
บ่บ่ปูปู
ฮะ
ปู ยัง
ผู้ผู้ก็ได้หักแล้วมันมันคุกคักคักเลย
นี่ <laughs> ไปละ บางครั้งมันก็มีอุปสรรคในการเดินทางเนาะ <laughs> เหยียบเล็กบ่
เล็กนะ
เน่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 นี่
ตัวปัญหา
<laughs> ตัวปัญหา โอ้ย ไอ้มี ขี่สลิงมา อ่ามาเลยเด้ อ้าวประจนไพมีเอาสลิงขี่เด้อ โอ้คักเนาะ <laughs> สุดยอดสุดยอด
มันหลีบนเดียว
มันลุบเลยเนาะ
เออ
เขาสมมุติไปได้อยู่
ฮะ
ไปบอกตัวจริงก่อนเนาะ
เออไปเบิ่งเอาคอยว่าบ่ได้
รถข้าเด้อนี่เด้อนี่เขาว่าไปบ่ได้สองสามวัน รถข้า เนี่ย
ทะเลซะก่อน
กินอาหารทะเลเหรอ อาหารทะเลเนาะ
เสียงกล่องโฟมในบางหัน
อร่อยจริงๆเนาะ ยิ่งกับตึกเบ็ด มันอยู่ ใช่เจ้าของป่าเมืองนี่เด้อ <laughs> มันอยู่เนาะอ๋อขอเบิ่งป่าเพิ่นก่อน ไอ้ได้บ่ โหลดออกไปจัก นี่ปลาย่อนก็ได้เนาะ โอ้ได้หลายเติบ นี่ผู้หญิงก็ตึกเบ็ดเป็นนี่ พูนอยู่พูนก็มี นี่ <laughs> เจ้าของเจ้าของป่า แต่หน่อยเขาก็ตึกเบ็ดเนาะ มันอยู่ก็ ใหญ่มาไม้ใหม่เนาะ
เอาบ่ อย่าเนาะ มาใหม่ใหม่เด้อ
ใหญ่มา ใหญ่มาไม้ใหม่
คือว่าเฮ็ดแท้แล้วบัดนี้
ไม้ก็ใหม่ไง เท่แล้วป่ะนี่
เฮ็ดยังเอาเฮ็ดหยังได้
ปลาเนาะ มีอูมียังก็แค้นนอนตามนี่ก็แล้วนี่
อือ
พาเขานี่ อูก็มาอยู่
โอ้ก็มีเด้ไอ้ก็มีคือว่ามี
สุกก็มา
เป็นน้อยอยู่ในรังรถคือว่ามี
อ๋อแล้วก็งามเมื่อใดของเขาป่าเขาอืม
เนี่ยเบ็ดมาคันนึง
อืมเบ็ดอันนี้ก็ได้ชิดตามแคมปลาขาวปลาใส่เบ็ดน้อยๆเสียบ ขี้
เอา
เสียบอันนั้น เหยื่อเหม็นพอแต่อมเบ็ด
แต่ว่าบาทนี่
มันบ่ นี่
บาทนี้เอาไปใส่บ่นี่
น้องสิยับลงไปไต่น้อยหนึ่งเด้อ
ฮะ
นี่ยับลงไปนี่น้อยหนึ่ง
ตัวยับแล้วน้องใส่เบ็ดขึ้นมาแล้วแหล้ว
หัววังนี่ หัววังนี่นี่
นะ
อืม
น้องใส่เบ็ดขึ้นมาแล้ว
สิไปขุดขี้เดือนกันเนาะ
เดือนอยู่นี่บ่มีวะมาแล้ววะ
อยู่ปอก
เอา นี่มันเหม็นไปใส่บ่นี่
ยังเหม็นอยู่นี่เด้
นี่ไม่ของอ้ายนะ
เออ
เออ
นี่เอา น้องๆก็มียังเมื่อละ
แล้วเสียตาเครื่องก่อน
น้ำนี่ตีเขามานี่เบิดเลย ตีเขาฟังเบิดเลย
เนาะ
ตัวใหญ่
แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
อ่ะ
นี่มาทางไว้ ไทยนี่ที่เออตัวลองซีมือซื้อขันทมิตรนี่นะ
วิดีโอวิดีโอ อืม
ตัวลองซีมือเนาะ
อืม ประมาณสี่โลปลายได้
อ๋อ เดี๋ยวสี่โลได้นี่หอดได้นี่
อืม
สามโล
อ๋อสี่โล
นี่นี่ครึ่งนี่
เพิ่ง
อ๋อเนาะ
เพิ่งกับธรรมดา
นี่ไอ้ไอ้กด
ไอ้ไอ้กด <laughs> ไอ้กลิงกลิง
อันนี้ดิ
ไอ้แข
อันนี้ดิ อันนี้ดิ
ลาดไอ้ลาด ลาด
ไอ้งูจนไพ่ครั้งนี้เนาะ
สุดยอด
โอ้เนี่ยขากลับกับพ้นเฮ็ดอีก
ฝนแห้ง
แห้งสุด เอาจะได้
อืม
<laughs> จนไพ่เที่ยวนี่
หนัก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 
นางนองเนาะ <laughs>
นอนก็นอนบ่หลับ
นอนก็นอนบ่แล้วคือคนที่มาปุ่นเอาปลาเลย <laughs> อ่าเนาะอ่า อ่ะกลับบ้านกลับซอง พบกันคลิปหน้าเนาะ